ไตรปิฎกธรรมทางสายกลาง ในเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สวนธรรมมิกราช ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านแล้วนั้น จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูกเข้ากรรมฐานจนครบเจ็ดวัน ตามรหัสงาน ตามที่พระพุทธองค์ทรงเมตตาให้ลูกได้เข้าบำเพ็ญภาวนา และฝึกฝนตนขัดเกลาเจรไนสิ่งต่างๆที่กระทบเข้ามา รวมถึงได้ไปทำในสิ่งที่เป็นโลกทิพย์หรือการโปรดจิตวิญญาณที่อยู่ในทางทิพย์ ลูกได้ทำทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจึงจะขอน้อมถวายบูชา บุญอันใดที่ลูกได้สร้างได้ทำแล้ว ลูกขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แด่พระพุทธองค์ และขอให้บุญกุศลนี้จงเป็นอานิสงส์ปัจจัยรองรับการเผยแผ่ธรรมที่กว้างไกลออกไป ขอให้พุทธธรรมกึ่งพุทธกาล ได้เผยแผ่ ให้กว้างไกลยิ่งใหญ่ไพศาล ให้ดวงจิตทั้งหลาย ได้น้อม อนุโมทนาสาธุการ และให้จิตทั้งหลาย ได้เข้าถึง ธรรมะกึ่งพุทธกาลของพระพุทธองค์ จนถึงซึ่ง การเห็นแสงสว่าง รู้แจ้งในธรรม ถึงพระนิพพาน ทุกดวงจิต พระพุทธเจ้าค่ะ และลูกปรารถนา ที่จะเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ว่า พระองค์จะทรงเมตตา แสดงธรรมใด ให้ลูกได้พิจารณา ถึงสภาวะ ในสิ่งที่ลูกนั้น ได้ดำเนินเผชิญผ่านพ้นมา ในตลอดเวลา เจ็ดวัน ที่เข้าสู่ที่บำเพ็ญ พระพุทธเจ้าค่ะ
ก็แล้ว ลูกนั้น ได้อะไรบ้างเราพระยาธรรม คนที่ให้ทำก็ให้ทำไปตามเหตุ ส่วนคนที่ทำตาม จะได้ผล ได้ประโยชน์อะไรบ้าง ก็ต้องขึ้นอยู่กับ คนทำนะลูก ฉะนั้นลูกก็จง กล่าวมาเถอะว่า ตลอดเวลาของการเข้าสู่ที่บำเพ็ญนี้ ลูกได้รับสภาวะ อะไรบ้างก่อนเถอะพระยาธรรม แล้วลูกนั้น ก็จะเข้าใจ ในสิ่งที่ทำ ในประมาณหนึ่ง แล้วจึงค่อยอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมเช่นนี้ก็แล้วกันนะ พระยาธรรมเอ่ย
สาธุ พระพุทธเจ้าค่ะ ลูก ตั้งใจว่า ลูก พยายามฝึกฝนตน ให้ดีแล้วก็ ลอกกระแสสิ่งที่กระทบ ออกไปจากตน ในช่วงสามวันแรก พระพุทธเจ้าค่ะ สามวันแรก มีสิ่งกระทบมาก บวกกับ สิ่งที่เราเคย ดำเนินอยู่ ในทุกๆวัน ที่เราไม่ได้ลอกกระแสต่างๆลอกคลื่นต่างๆออกไป มันก็เลยทำให้เรา ถูกกระทบ หลายสิ่งหลายอย่าง ก็เลยทำให้ลูก พอจะทราบเช่นนี้ว่าการที่เราช่วยคนอื่น ถึงแม้เราจะช่วย มากเพียงใดดีแค่ไหนก็ตาม แต่เรา ก็ต้องคอยระมัดระวัง และหันกลับมา ช่วยตัวเองด้วย ไม่ใช่ ช่วยแต่คนอื่นจนไม่มองดูตนเอง จนตนนั้น จะไม่ไหว ถูก กิเลสตัณหา ทับถมครอบงำ จนตนนั้น ทำไม่ไหวสู้ไม่ไหว ก็ยังจะฝืนต่อไปเช่นนี้ไม่ถูกต้อง เมื่อเราจะช่วยผู้อื่น เราก็ต้องช่วยตามกำลัง ที่เราพอจะทำได้ ถึงเวลาที่เราต้องพักผ่อน เราก็ต้องพักผ่อน เพื่อที่จะไปต่อได้อย่างสง่างาม ไม่ปล่อยให้อำนาจ ของความเมตตา หรือของภาระหน้าที่ ครอบงำเรา จนเรานั้น อาจจะล้มหายตายจาก การทำความดีไปก็ได้ เพราะทำไปก็ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะถูกอำนาจของสิ่งต่างๆ ครอบงำจนหมด เช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ และนอกเหนือจากการพักผ่อนจิตใจแล้ว ร่างกายของเรา ก็ควรที่จะพักผ่อน ให้เต็มที่ด้วย ถ้าไม่อย่างนั้น มันก็จะมี ความเหนื่อยความล้า อยู่ในร่างกายอยู่ในสมอง อยู่ในตัวของเรานี้ ทำให้ร่างกายกับจิต ไม่สามารถประกอบกันได้ในการทำงาน ที่มีประสิทธิภาพขึ้นมา เช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ ก็เลยอาจจะทำให้เรา ทำได้ ไม่ดีเท่าที่ควรถ้าเราฝืนไปฝืนไป อาจจะทำให้เราทำในสิ่งผิดผิดพลาดพลาด ก็ได้เช่นนี้ พระพุทธเจ้าค่ะ และลูกก็ยังเห็นอีกว่า เมื่อเรากระทบกับสิ่งภายนอก หรือมีสิ่งภายนอกกระทบเรามาก เราก็ควรที่จะถอยเข้าสู่ องค์ภาวนาหรือว่าอยู่ในจุดที่ตนนั้น ควรจะ พิจารณาเพื่อเอากำลังภายในก่อน เอากำลังภายในให้มากพอ จึงค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณา และดำเนินต่อไป เรา จะได้ ทำในสิ่งต่างๆได้ แบบถูกต้องอย่างแท้จริง ลูกพิจารณาเช่นนี้ อย่างนี้อยู่สามวัน พยายาม ทั้งพักผ่อนร่างกายพักผ่อนจิตใจ ฟังธรรมะขัดเกลาจิตใจ ลอกกระแสสภาวะ ต่างๆออกมาทิ้งไป และในขณะนั้น ลูกก็ยังเห็น คลื่นของความทุกข์ คลื่นของความทุกข์ ของผู้ที่มาทำบุญ แต่เรา อาจจะ ส่งบุญไม่ทั่วถึงจิตที่ตกค้างในการรับบุญ คลื่นสภาวะของจิตที่เป็นทุกข์ ในภพภูมิต่างๆ และแต่ละวัน ก็จะมี ดวงจิตในกลุ่มต่างๆมาเฝ้า ขอส่วนบุญและขอ การช่วยเหลือ มีความทุกข์ทรมานในกาย ความทุกข์ทรมานในใจ ทุกข์เพราะความรัก ความหลง ทุกข์เพราะหลงใน ร่างกาย ทุกข์เพราะหลงในการเวียนว่ายตายเกิด ทุกข์มากมายหลายรูปแบบ มีทั้ง เปรตอสุรกาย ที่มาขอส่วนบุญ ได้ไปโปรดจิตวิญญาณในนรก ในวันพระที่ผ่านมาด้วย พระพุทธเจ้าค่ะ และสิ่งที่ลูก ได้มาอีก สิ่งหนึ่งก็คือ การทำความดีพระพุทธเจ้าค่ะ ไม่ว่าเราจะเจอ สิ่งกระทบอะไรก็ตาม ถ้าเรายืนหยัดที่จะทำดีต่อไป สิ่งกระทบเหล่านั้น จะค่อยๆลอกไป หมดไปในที่สุด เพราะลูกสละกระแสไม่ค่อยออก ลูกก็เลย น้อมธรรมของพระพุทธองค์ ซึ่งเป็น ไตรปิฎกธรรมทางสายกลาง ซึ่งขัดเกลาเจรไนและทำให้จิตตั้งมั่นมาก พอจิตตั้งมั่นมาก ก็สามารถ ที่จะทำในสิ่งที่ ดีขึ้นและสงบขึ้น ลูกจึงแสดงธรรมวันละ หลายหลายรอบหลายหลายคลิป เพื่อดึงพลังลงมา และดึงพลังแผ่ไปให้ดวงจิตผู้มาเฝ้าฟังธรรมทั้งหลาย จนวันสุดท้าย ลูกได้ไปเข้าเฝ้าพุทธองค์ ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยานะเจ้าค่ะ และลูกก็ได้ รับพลังจากที่นั่นมาอย่างเต็มเปี่ยม ได้แผ่พลัง บุญบารมี ที่ได้บำเพ็ญ ให้ดวงจิตทั้งหลายและปวงญาติ ทุกๆสรรพสัตว์ ที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ ได้น้อมอนุโมทนา ลูกเห็นเช่นนี้ แล้วก็เห็นหมู่มาร เห็นสัตว์นรกเปรตอสุรกาย เห็นจิตวิญญาณในภพภูมิต่างๆมากมายต่างทุกข์ร้อนและรอคอยการ ช่วยเหลือพระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะพระยาธรรม ถ้าอย่างนั้น ลูกก็คงจะพอเข้าใจในการช่วยเหลือ ในการเผยแผ่ธรรม ดำเนินต่อไป พระยาธรรมเอ่ย การที่เรานี้ ดำเนินชีวิตอยู่ในวัฏสงสาร ทุกวันชีวิตคือการเดินทาง และจะต้องข้ามผ่าน อะไรเยอะแยะมากมาย บางวันทางก็สะดวกราบรื่น บางวันก็เป็นหลุมเป็นบ่อ ข้ามน้ำ ข้ามทะเลก็มี ซึ่งเราจะต้องเผชิญผ่านพ้น กับเรื่องราวเยอะแยะมากมายลูก ฉะนั้นลูกเอ๋ย ถ้าหากว่าเราทำความดีไปสร้างกุศลความดีไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า ร่างกายและจิตใจควรแก่การได้พักผ่อน เราก็ต้องรู้หลบรู้หลีกหลบ ถ้าไม่อย่างนั้น เราก็จะจมอยู่แต่กับอำนาจของคำว่า ต้องทำต้องช่วยต้องดำเนินต่อไป และเราก็จะทำมันไปทั้งเหนื่อยทั้งลากทั้งล้า เมื่อเจอสิ่งใดกระทบเข้ามาทดสอบเข้ามา เราก็จะเหมือนคนที่ถูกทับถมไปเรื่อยๆโดยส่วนใหญ่และสิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่นักปฏิบัติธรรมสอนแก่ฆราวาสญาติโยม แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่ค่อยจะนำมาปฏิบัติกัน เพราะการประพฤติปฏิบัติ การช่วยเหลือผู้คน มันก็มีความเหน็ดเหนื่อย มีสิ่งที่เราถูกกระทบและต้องพักเช่นเดียวกันลูก ไม่ใช่แต่การทำมาหากินเผชิญอยู่กับโลก นักบวชบางท่าน ก็ช่วยผู้อื่น ทำหน้าที่ ทำแต่สิ่งภายนอกจนหมดกำลังเพราะตน พักไม่เป็นหยุดไม่เป็นทำอย่างเดียว สุดท้ายกำลังล่วงไปเรื่อยๆคลื่นกิเลสตัณหาก็เข้ามาถล่มครอบงำทำให้ตนนั้น หมดแรงหมดกำลังที่จะทำดีต่อก็มี ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย ชีวิตคือการเดินทาง เรานี้เหน็ดเหนื่อยแล้วต้องรู้พัก รู้วางรู้นิ่งรู้เฉย และการที่เรานี้ เผชิญกับสิ่งต่างๆมากมายภายนอกในทุกๆวัน นั่นคือการฝึกรับกระทบ ฝึกอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างรู้ตื่นรู้แจ้งตามความเป็นจริง ฝึกรู้ทำหน้าที่ แต่ลูกเอ๋ย ถ้านานๆแล้ว เราก็ควรที่จะ รู้หลบรู้หลีกเข้าไป เข้าไปดูตนเอง ดูความรู้สึกดูจิตดูใจของตน ดูภายใน ตัวในตนของเรานี่ เมื่อเราเห็นเรา เรารู้เรา เราก็จะเห็นเขา ก็จะรู้เขา เมื่อเราเข้าไปเอากำลังภายในแล้ว เราก็จะมีพลังภายในมาสู้กับภายนอก สิ่งภายนอกที่จะทับถมถล่มเรา ก็จะโดนต้านด้วยจิต อันทรงพลังและรู้ตื่นของเรา ฉะนั้นพระยาธรรมเอ่ย จึงควรที่จะ ฝึกจิตเช่นนี้บ้าง เมื่อถึงเวลาที่สมควร ดีแล้วล่ะพระยาธรรม การที่เรานี้ รู้ผ่อนสั้นผ่อนยาว รู้กำลังแห่งตน รู้พักผ่อนเพื่อที่จะเดินต่อไป มันไม่ตึงเกินไปจนมัน อาจทำให้ขาด ลูกเอ๋ย ทีนี้ลูกก็ได้ ชาร์จกำลังกายชาร์จกำลังใจ กำลังของจิต จนเติมเต็มพลังแล้ว ลูกก็จง พิจารณาและทำหน้าที่แห่งตนต่อไปเถิดนะ เพราะอย่างที่ลูกได้เห็น นั่นละพระยาธรรม ยังมี จิตวิญญาณ มากมาย ที่อยู่ในภพภูมิที่ตกต่ำยังมี ดวงจิตมากมาย ที่อยู่ใน ภพภูมิต่างๆที่ยังทุกข์ยังเฝ้ารอคอยอยู่ รวมถึงมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย ผู้ที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะเรียนรู้ศึกษาธรรม ก็มีอยู่มาก ฉะนั้นพระยาธรรมเอ๋ย ลูกก็จงตั้งใจ เผยแผ่ธรรม ต่อไป และต่อจากนี้ไป ก็จะมี สิ่งที่ลูกทั้งหลายนั้น ควรที่จะช่วยกันร่วมกันสร้างร่วมกันทำ เพื่อเป็นการรองรับการเผยแผ่ธรรม รองรับและสร้างคุณงามความดีอีกหลายรูปแบบ ทั้งการประพฤติปฏิบัติธรรม ทั้งการรองรับแผนการ เผยแผ่ธรรม รองรับสถานที่ ที่จะใช้สำหรับการประพฤติปฏิบัติธรรม ค่อยๆดำเนินกันไป ตามเหตุตามปัจจัยตามกำลัง ที่พอจะทำได้ เมื่อลูกทั้งหลาย เอากำลังภายในเป็นที่ตั้ง ตั้งจิตตั้งใจ ให้จิตให้ใจนั้นสงบดีตั้งมั่นดีแล้ว ขัดเกลากิเลสตัณหาในใจตนดีแล้ว สติปัญญาก็จะตั้งมั่นและรู้ตื่น เมื่อสติปัญญาตั้งมั่นและรู้ตื่น ก็จะช่วยกันดำเนินงานการเผยแผ่ธรรมต่อไปได้ดี เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม ประโยชน์แห่งการที่ลูกนั้น ได้เข้าถ้ำพิจารณาบำเพ็ญ ขัดเกลาจิตกิเลสตัณหาในตน และเปิดสภาวธรรมที่จะดำเนินต่อไปด้วยกำลังใหม่ ทุกอย่างจะค่อยๆก้าวเดินต่อไป ตามเหตุตามโลกตามกำลังลูกเอ๋ย ทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมที่จะเดินเมื่อกำลังถึงพร้อม การจะทำอะไรสักสิ่งได้ดี เราต้องทำให้มันดีด้วยกำลังภายใน ดันออกมาสู่กำลังภายนอกให้ทุกอย่างถึงพร้อม จึงจะทำสิ่งนั้นออกมาได้ดีพระยาธรรม ถ้าหากว่าเราทำไปโดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นดีแล้วดีจริงหรือเปล่า ดีแล้วมันเป็นแบบไหนยังไง มันก็ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรลูก และสิ่งที่จะทำได้ดีอย่างแท้จริงก็คือ ต้องทำดีจากภายในสู่ภายนอก เช่นการที่พืชชนิดหนึ่ง จะออกมางอกงามได้อย่างสมบูรณ์ ออกดอกออกผลที่สมบูรณ์ พืชชนิดนั้นจะต้องมีเมล็ดพืชที่ดีก่อน จึงค่อยหว่านลงไปในพื้นดินที่ดี และได้รับการดูแลอย่างดี และถูกต้องตามหลักการของมันด้วย ผลของมันจึงจะออกมาได้ดีลูก ฉะนั้นการที่ลูกทั้งหลาย ฝึกจิตภายในให้ตั้งมั่นก่อน ฝึกจิตนั้นให้ชุ่มให้เย็น ให้ว่างให้เบาสบาย จิตรู้ตื่นมีสมาธิตั้งมั่น วางจิตวางใจของตนนั้นเป็นกลาง มองทุกสิ่งทุกอย่างให้ขาดตามความเป็นจริง เห็นเหตุเห็นผล เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามเหตุตามผลของมันอย่างรู้ตื่น ลูกก็จะสามารถที่จะค่อยๆดำเนินทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดี ก็ถือว่า ลูกก็ค่อยๆดำเนินกันมาจนถึง วันนี้ ที่สามารถถอดรหัสธรรม คือไตรปิฎกธรรมทางสายกลางลงมา ซึ่งไตรปิฎกธรรมทางสายกลางนี้ คือชุดธรรมะที่จะหนุนจิตของลูกทั้งหลาย ให้ก้าวเข้าสู่พระนิพพานด้วยความรู้ตื่น ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย จงตั้งใจ ฟังและประพฤติปฏิบัติตามธรรมเหล่านี้ ซึ่งก็ถือว่า ใกล้จะถึงซึ่ง พระนิพพานแล้วล่ะพระยาธรรม มีกลุ่มดวงจิต หลายดวงจิต ที่ตั้งมั่นและฟังธรรมมายาวนาน เมื่อได้ธรรมชุดนี้ไปช่วยขัดเกลา จิตเหล่านั้นก็จะสว่างและรู้ตื่น ยังมีปัญญา พระยาธรรมเอ่ย ค่อยๆทำไปเถิดลูก ใกล้ถึงจุดแห่งความสำเร็จแล้วล่ะ
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟัง พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ